โอเคสวัสดีครับนานาวันนี้ก็ พบกับเราอีกแล้วนะครับทางช่องพ่อลูกอ่อน fishing นะครับ วันนี้ก็มาที่บ่อน้องเล็กนะครับ ครั้งแรกนะ วันนี้รู้จะเป็นยังไงนะ สำหรับผมวันนี้บ่อก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมว่าน่าจะประมาณไร่กว่าๆนี่มั้ง นะครับทรงบ่อสวยนะครับ น้ำก็ ใช้ได้อยู่นะน้ำก็สวยนะครับ ก็เดี๋ยวมา ดูผลงานกันวันนี้จะเป็นยังไงครับ ครั้งแรกนะครับ ตามผลงานดูครับ น้ำไม่ลึกนี่หว่า
ตื่นยังอ่ะ ตื่นยังเนี่ย มันไม่กระชากอ่ะ มันไม่กระชากอ่ะเหมือนเดิมเลยอ่ะจับเหมือนเดิมเลย
โดนการบ้านโดนการเปล่า เดี๋ยวโทษนะครับนะ เดี๋ยวผมได้สูง โดนในข้อมเขานะครับครับ
ก็โดนด้วยกัน
อะไรวะเนี่ย งงเลยพี่เป็ดก็โดนเหรอ เฮ้ยพี่เป็ดเกี่ยวผมอ่ะพี่เป็ดเกี่ยวผม
วุ่นวายแล้ววุ่นวายแล้ว
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย เกเรนะเราเนี่ย
โอ้โอมเลยไซส์สวยด้วย อุ้ยขาด
พี่เป็ดกอกลับเลยน่าจะเกี่ยวปากอยู่เลยเร็วกอกลับเลยเร็ว อยู่วะ อยู่วะ เกี่ยวปากอยู่ก็ดีอ่ะ ขาดก็ดี มันเกี่ยวอยู่ไม่ใช่
ตัวเดียวกันแหละ
เกี่ยวพี่มันเกี่ยวปากผมอยู่
ขาดไป น่าจะอยู่
เอาเหยื่อมาคืนด้วย อย่าให้ขาดนะมันหวานนี่มันหวาน
เข้าเสาแล้วบ้างนะเข้าเสาไว้แล้ว
อ้าวเสาสั่นเสาสั่น
ไอ้เหี้ยพันเสาด้วยทีนี้
เดี๋ยวก็รุดเดี๋ยวก็รุด เดี๋ยวก็ออกแล้ว
เสาสั่นเลย
คนละครึ่งนะ
อมไปเลยไม่ใช่เหรอนะเมื่อกี้
อมไปเลยครับ
มายางอะนะ
ใช่ กัดผมเนี่ย
กัดของน้าเขา
ก็พี่ยื้อทั้งขนาดนั้นมันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงหรอ
ปลายางอยู่ในคอนะ
ฮะ พี่ดูปลายางผมนี่อยู่ไหน
อยู่นี่
ไหนผมดูเองผมดูเองมา จบไป จะได้เข้าใจกัน
ดีนะโดนพวกเดียว
เอาไหนสุดไม่รู้อะไรอยู่ไหนสุดคือว่าไม่อยู่เลย
ปลายางก็อยู่ในสุดเลย
เอองั้นปลายางได้ครับ
ไม่พี่เอาไปเลยเอาไปเลยเลยแล้ว
เอายังไงอ่ะ
เอาปลายางมาคืนผมด้วย
เอาปลาด้วยหรือ
เอาเหยื่อมาคืนผมใช่ไหม
แล้วแต่อาเลย จะได้เข้าใจกัน
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
งั้นก็เอาปลายางคืน
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับนาได้ปลาแบบ นาเขาขอปลายางคืนพอ
พี่เอาไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละ
อันนี้ผมไม่รู้พี่
มันกินปุ๊บ ผมก็กินเหมือนกัน
อันนี้ถ้าถึงว่าคนคนละตัวหรือตัวเดียวกันผมไม่รู้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วมันอยู่อย่างเงี้ยผมก็เลยเอาถือว่าในสุด
เอาคนละครึ่งคนละครึ่งเอาหางไปนะ
เอางี้ป่ะถ้าน้าได้เยอะนะเขาแบ่งอันนี้ป่ะเล่นน้ำใจดีป่ะ โอเค
เพื่อนกันเพื่อนกัน
โอ้จะเพื่อนกันนะเก็บไปเลยเก็บไปเลย เก็บไปเลยมันจะบอกใคร
เกเรอ่ะเกเรอะ
อะไรวะ
นี่ถ้าเกิดเพื่อนกันนี่คุยไม่ลงตัวนะ เราต้องไปกินที่เดียวกัน อยู่ไม่ได้มันสองคนครับ ได้เยอะไปมันรอบนึงไง
เยอะกันอยู่สองครั้งเนี่ย
ไอ้หาเอ้ยกินปลายางเสยเลย
เขาบอกว่าถ้าเกิดดูหาไม่ได้บอกป้าเดี๋ยวป้าลากให้ แต่เขาจ้าง ค่าจ้างอย่างน้อยก็โดนแล้ว1,500ไม่รู้เขาจ้างราคายังไงกัน แต่ว่าลากเนี่ยแค่ตังค์7-8 พันเอง ก็เหลือนิดเดียว ไม่ดีแบบ แล้วมันมีถุงดาวเรือวันเสาร์อ่ะ
มีเปล่าสีนั้นอ่ะ สีที่คาคอไว้อ่ะ
นี่
ก่อกันยังไงวะ
เดือดเฉย เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นของแม่งโดดใช่ป่ะ ผมตีไปปุ๊บผมยก3 ครั้งก็โดดเหมือนกัน
ไม่ใช่ตัวผมเลยอีกตัวหนึ่งของน้าของนี้ข้างๆกัน
นะ
ของพี่มันเกี่ยวไงพี่เกี่ยวพี่ก็รื้อรั้งจนเกี่ยว
ดีไม่ขาดอยู่นู่น
เกี่ยว
ปล่อยตั้งนานเขาไม่ปล่อยรื้อยื้ออยู่นั่นแหละ
ก็คิดว่าโดนปลาเหมือนกันไง ก็ไม่ตึ้งเลยนะ
ผมเห็นของแกตีมันมาโดนผมก็เลยรีบเก็บมาไม่จะค่อน ต้องวิ่งออกมาฝั่งนี้ แดดออกมากินปลายางเสยแล้วเอาแล้วเฮ้ย ตามไม่ทันเลย
อ้าวฝั่งนี้ก็โดนเหรอเนี่ย ปลา50 ตัวครับอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ได้แต่โลอ่ะ
โดน
เอ้า สุดยอด
จอกเล็กจอกเล็กด้วย
ผมว่าปลาไม่มีที่หลบเลยเขาลงยากเลยเก็บ
ครับ
เริ่มเลย
ขวานะ
ตัดสายด้วยน่ะหมวกแดง
โยนข้ามไปก็ได้ให้จานเขารับให้ โยนข้ามแล้วเดี๋ยวเขามาของให้ โยนข้ามไปก็ได้ตัวนี้เดี๋ยวมันแห้งตาย
นะครับมีใครสั่งข้าวไหมครับ
เอาแกง ไก่ อะไรครับ แกงไก่
เอาข้าวผัดเด็กครับ
ได้ครับพี่
ข้าวผัดหมูกล่องนึงครับ
ข้าวไก่อีกหนึ่ง
ครับผมแป๊บนึงครับ กะเพราไก่เป็น2ครับข้าวไก่3 4ครับ เร็วข้าวผัด3
เดินมาจัดเลยเดินมาเลยเร็วเดินมาเลย เดินมาเลยไง
ครับผม2นะครับ ข้าวผัด3นะ
เอาข้าวผัดอีก3นะครับ
เร็ว
ครับ
ไข่เจียวที่สั่ง
ครับผม
เกี่ยวไหม
กะเพราหมูอยู่
ขอบคุณครับนะ ใช้ได้ใส่สวยอยู่
กี่ปอนด์เนี่ย20
ครับ เมื่อก่อนใช้15ไม่ไหว เปลืองเหยื่อครับเปลืองเหยื่อมาก
ไม่ใส่ผักไม่ใส่กระเทียม
ไม่ใส่อะไรเลยใส่ข้าวอย่างเดียว
ของผมข้าวผัดกล่องหนึ่งนะครับ
กะเพราหมูสับครับไม่เผ็ดนะครับ
หมูสับเผ็ดน้อยนะครับ
ครับ
กันอะไรอ่ะอดี
ก็ดีครับ
อดีน้อยนะ
ครับตัวนี้3 กรัม หลังนะครับ ข้ามฝั่งมาไม้เดียวเลยนะ กัดปักนะครับตัวที่2ของวันบ่าย 2แล้ว โอ้ จะโดนแต่ละตัว
เดินมาโดนเฉย
เดินมาเดินมาโอ้โหจะโดนไม้เดียวเลย ยืมกระชังขังหน่อยนะครับ
ได้ครับพี่เอาเลยครับ เพิ่งได้เหรอพี่
ตัวสองครับ
ครับผม ผมก็ว่าวันนี้น่าจะได้เกือบทุกคนนะ
ได้น่าจะทุกคน
ไม่มีใครแห้ว
ไม่น่าเหี่ยวไม่น่ามีคนเหี่ยว
ใช่ครับ